เข้าสู่ช่วงที่ 2 กับรายการ Gayle Image Maker Show ค่ะ โค้ชเกลคะเริ่มตื่นเต้นแล้วว่าอาจารย์ภากรจะออกมาแบบเป็นทรงไหนอะไรยังไงคะ
อาจารย์ตื่นเต้นกว่าอีก
อาต้องถาม
ตื่นเต้นกว่าอีกโอ้
ตื่นเต้นกว่าอีกเหรอคะ
เรา
ไม่
ฮะ
ทั้ง3คนสูดหายใจลึกๆนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้ว
สุดด้วยเหรอคะ
เดี๋ยวจะดีเอง
สุดด้วยนะคะค่ะ
โอ้รู้สึกดีเลยครับมีเพื่อนชอบแซวบอกว่าเนี่ย
ค่ะ
ให้ไปตัดรองทรงซะบ้างเขาบอกรองทรงก็ตัดอยู่เรื่อยไม่เขาบอกไม่ใช่ลองทรงอื่นดูซะบ้าง
ค่ะ ลองตัดทรงอื่น
เออ
เหรอ
ดูซะบ้าง
เลิศ
ก็เลย
นั่นเอง
มีมุกนะ
วันนี้จะมาลองทรง
อืมมีมุกนะคะ
นี่ไงเดี๋ยวจะได้ลองละว่าจะออกมาเป็นทรงไหน
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
ตื่นเต้นใช่ไหมงั้นขออัญเชิญผ้าคลุมก่อนดีไหมก่อนจะลงมือเพราะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ค่ะ
อาจารย์เขาถอดสูทรอแล้วเนี่ย
น่า
โอเคอ่ะใช่ไหมธิดาผ้าคลุม
ธิดาภาคลุมมาแล้วนะคะ
ประกวดแล้วได้ที่หนึ่งผูกคอเลยเอาให้รัดไว้ถึงจุดสูงสุด
มงลงไหมคะมงลง
เอาให้แน่นเลยอ่ะก่อนระหว่างผูกไปก็จะอธิบายนิดนึงนะเด็กๆที่ดูอยู่ที่นี่แล้วก็ชมอยู่ทางบ้านเด็กๆหมดเลยนะลองดูซิว่า รูปหน้าของอาจารย์ของโค้ชภากรเนี่ยรูปหน้าเป็นไงทรงหน้าเป็นยังไงครับ คิดว่าฮะโอโวโอ้โหนี่เรียนสูงมากเลยนะรูปไข่แตกเหรอจ๊ะไม่ใช่ดูดีๆดูดีๆไม่เป็นหน้าไข่
โอ้โห
ดูดีๆรูปหน้าอาจารย์จะเป็นทรงอะไรครับถ่ายได้ไหม ฮะค่อนข้างจะเป็นสามเหลี่ยมคือจริงๆถ้าเรานึกถึงรูปหัวใจเห็นไหมจะคล้ายๆใช่ไหมครับคือมันจะไปป่องด้านบนใช่ไหม
ค่ะ
อื
ฮะแล้วก็ช่วงล่างจะเล็ก
ม อ๋อ
ซึ่งการดีไซน์ทรงผมเนี่ยมันก็สำคัญเหมือนกันคือเราต้องดูรูปหน้าถูกไหมฮะแต่ว่าส่วนใหญ่คนจะชอบนึกว่าตัวเองหน้ากลม
อืม อืม
ผู้หญิงเนี่ยเดินเข้ามาที่ร้านเนี่ยจะบอกหมดเลยว่าตัวเองหน้ากลม
อืม
บางคนหน้ายาวเป็นม้าใช่ไหมก็ยังรู้สึกว่ากลมอยู่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะผู้หญิงเนี่ยพอรู้สึกว่าตัวเองมีแก้ม
เออ
จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย หน้ากลมเวลาที่เราจะออกแบบทรงผมอย่างเงี้ยฮะบางทีมันจะต้องอยู่ที่เรื่องหน้าที่การงานด้วย
อืมอืม
ใช
ว่า
่
เขาจะมีความต้องการเปรี้ยวขนาดไหน
อ
ค่ะ
หรือว่าต้องการความสะดวกสบายขนาดไหนอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ืม
แนวอาจารย์เป็นอาจารย์เนี่ยค่ะแล้วก็เป็นทั้งพิธีกร
ได้ ใช
อืม่
แล้วก็ต้อง
เพราะฉะนั้นจริงๆเขา
ยังไงดีคะ
ก็สามารถทันสมัยได้จริงๆแล้วนะ
ค่ะ
อืมใช่ใช่
ครับคือเดี๋ยวนี้ทรงผมหนึ่งทรงเนี่ยมักจะทำอะไรได้เยอะ ใช่ไหม
อืมใช
อย่างเราเห็นณเดชน์รู้จักณเดชน์ไหม
่
รู้จับดังๆหน่อยนักเรียนจ๋า แหมทำเป็นออบแอบออบแอบณเดชน์หล่อไหม
อ๋อค่ะ
รอ
หน้ายาวไหม ยาวเพราะฉะนั้นคนหน้ายาวเนี่ยจริงๆจะว่าตัดผมง่ายง่ายไหม
ยาวค่ะ
แต่ว่าง่ายกว่าคนหน้ากลมแล้วก็หน้าป้านขึ้นถูกป่ะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคนหน้ายาวเราก็ต้องตัดผมด้วยการระวังความสูงด้านบน
ความสูง
ถูกไหมเพราะไม่มันก็เป็นนี่เลยเป็นหัวหลอดขึ้นไป
ยาวอีก
อื
เลยใช่ไหมแล้วยิ่งไป
ค่ะ
ม
ตีโป่งข้างบนอีกใช่ไหม
เน้นยาว
อืม
เพราะฉะนั้นคนหน้ายาวจริงๆแล้วเนี่ย ส่วนข้างเนี่ยควรจะมีเนื้อผม เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าสมมติว่าเราตัดสั้นมากเกินไปมันก็จะยิ่งไปเน้นความแคบของหน้าแต่อย่างคนหน้า
อืม
ช่วงบนกว้างอย่างอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
อืม
จริงๆเราควรจะให้ด้านบนเป็นไงครับ ให้มันแคบ
แคบลง
ถูกไหมฮะทีนี้ความแตกต่างระหว่างการตัดผู้หญิงกับผู้ชายคืออะไรผู้หญิงก็มีซอยผมสั้นเหมือนกันใช่ไหมฮะถูกปะ
อืม
การซอยผมสั้นของผู้หญิงเนี่ยมันจะต้องมีความซอฟต์มากกว่ามีความกลมมากกว่า
อืมค่ะ
ในขณะที่ของผู้ชายจะเน้นความเป็นเหลี่ยม
ค่ะใช่
มากกว่ามันจะดูมัสคูลีน
อืมอืม
เหมือนรูปร่างนะผู้หญิงก็ต้องมีส่วนวงโค้งส่วนเว้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ใช่อ่ะ
อืม
ค่ะ
จะเริ่มลงมือแล้วนะฮะอันนี้
เริ่มแล้วนะครับเริ่ม
เนื่องจากว่าทรงผมของอาจารย์ภากรเนี่ย มันมีปัญหานิดนึงตรงที่ว่าเขาถูกตัดนำมาก่อนแล้วเพราะฉะนั้นการดีไซน์เนี่ยอาจจะต้อง
อืม
เหมือนมีข้อบังคับนิดหน่อย
อืม
ค่ะ
แต่ว่าส่วนที่ไม่สวยจริงๆเนี่ย
อืม
ในความรู้สึกก็คือ
ด้านข้างเหรอคะ
ที่ถูกตัดแบ่งไว้เห็นไหมฮะมันจะมีก้อนตรงนี้ลงมาแล้วบางทีเนี่ยอาจารย์จะแสกพุ่งขึ้นไปนี่เลย
อืม อืม
เนี่ย
อืม
มันจะดู แปลกๆเนาะแปลกไหม
ค่ะ
หรือว่าไม่แปลกชีวิตผมแปลกกว่า
<laughs> ค่ะ
อ่ะมันจะแก้ส่วนนี้ก่อนนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เมื่อกี้ลองรูปศีรษะของอาจารย์เนี่ย อาจารย์ศีรษะเป็นยังไงเด็กๆคิดว่า
ทุยไหมฮะทุย
เ
ทุยไหมคะ
ไหมฮะทุยไหม
อตับซ้ายอย่างเงี้ย
<laughs> ว่าจะรู้สึกดีจังเลย
รู้สึกเหมือนถูกนวดนวดศีรษะอยู่ไหมคะ
ใช่
ทุยไหมฮะทุยไหมฮะ
แบนมากอาจารย์
พี่ต้อมแบนเหรอฮะโอ้
แบนมากค่ะ
นะ คืออย่างนี้แต่ว่าอาจารย์เป็นคนที่มีเนื้อผมเยอะ
ตายแล้วเข้าใจผิดมาตลอดเลยนะเนี่ย อืม
ซึ่งจริงๆปัญหาชายไทยคือชายไทยไม่ค่อยมี พออายุเริ่มมาผมก็เริ่มไปถูกป่ะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยเฉพาะ
อืมใช่
อืม
ด้านหน้าแต่อาจารย์โชคดีว่าอาจารย์ยังมีเนื้อผมเยอะมาก
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
เพราะอาจารย์เพิ่งจะ24อาจารย์ก็ยังสามารถทำได้
เออถูกครับถูกครับพี่ต้อมรู้จริงเลยนะเนี่ยฮะ
โอเค
โค้ชเพิ่ง20ค่ะ
ใช่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
นะหนูก็ 18แล้วกัน
อ่ะเพราะฉะนั้น
18 อยู่
ได้ เราก็จะเริ่มนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ของอาจารย์เนี่ยความตั้งใจของต้อมก็คือว่าจะพยายามเก็บส่วนนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็เพิ่ม
อืม
texture ด้านบน
ค่ะ
อืม
ให้ผมดูสั้นมากขึ้นหน่อยมันจะได้ไม่เป็นก้อนแล้วมันจะได้ไม่เป็นทรง
ค่ะค่ะ
อืม
เดียว
อืม
ค่ะ
เผื่ออาจารย์อยากจะหวีแป้ก็หวีได้เผื่ออาจารย์จะ
ใช่ค่ะ
อืม
เล่น texture ในวันเบาๆเช่นอาจารย์อาจจะอยากดู chic chic cool cool เฮ้ย
ครับ
what's up man อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์จะ
โอเค ปกติชีวิตจะเป็นอย่าง
ได้
ได้ได้
นั้นอยู่แล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
ได้
ปกติชีวิตจะ
ปกติอยู่อย่างเงี้ย
โอเค
เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วฮะ
เห็นเงี้ยผมกลางคืนนี่
น่ะ ตื่นเต้น
อยู่หน้าคลับนะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วค่ะเนี่ย
ต้องเอาแว่นออกไหมครับโค้ชต้อมครับ
ไม่เป็นไรครับเผื่ออาจารย์จะได้นั่งเล็งสาวๆไปด้วย
ไม่เป็นไรนะครับ เอ อผมนั่งเลงข้างหลังอยู่อะครับ
เล็งข้างหลังเหรอฮะ
เลงคุณแม่อยู่ฮะ
อ๋อเว้ย ตกใจนึกว่าอาจารย์เล็งข้างหลังนี้จะไปดูอะไรข้างหลังอ่ะเดี๋ยวจะ
ตื่นเต้นไหมเรามารอลุ้นเนอะ
ใช่ค่ะ
ว่าจริงๆมา
โค้ชเกลกับน้องพีทครับแค่ลงกรรไกรแรกนี่ผมขนลุกสู้เลยนะครับเนี่ยฮะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ขนลุกเพราะว่าอะไร
ขนลุก
เพราะ
คะ
สู้เลยเป็น
ว่า
อืม
เกียรตินะเป็นเกียรติครับ
ปลายกรรไกรไปทิ่มเอาหัวพอดี
โอ้เป็นไงคะรู้สึกความขลังมันไปถึงอนูเนื้อเลยไหมคะ
โอ้โห
ใช่ไหมฮะ
รู้สึกดีมากๆเลยครับ
อ่า
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะเนี่ย
เป็นเกียรติกับศีรษะผมอย่างยิ่งครับ
โอ้แต่แล้วอาจารย์อย่าพูดขนาดนั้นอาจารย์จะบอกว่าพอแตะศีรษะแล้วอาจารย์ขนลุกสู้นี่กลัวว่าอาจารย์จะองค์ลงแล้วชักอย่างไงเนี่ย
จริงๆครับพี่ต้อมครับ
กลัวมากเลยไม่นะ
นี่พลอยตื่นเต้นไปด้วยเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะอยากรู้แล้วว่าแบบจะออกมาเป็นแบบทรงไหนอย่างที่แบบเราคิดไว้หรือเปล่า
อืม
อยากให้อาจารย์เล่าเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมว่าเดี๋ยวนี้มันเวลาที่เรา เมื่อสักครู่ตอนต้นรายการใช่ไหมครับอาจารย์เราก็คุยกันว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าผมยาวเป็นแบบหนึ่งถ้าผมสั้นเนี่ยเป็นแบบหนึ่งทีนี้ในแง่ของผู้ชายคือผมมีความรู้สึกว่าผู้ชายเนี่ยจริงๆเขาก็อยากจะรู้นะว่า
อืม
เวลาที่เขาผมสั้นแล้วเขาจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรยังไงหรือเปล่าอันนี้เป็น
อืม อื ม
สิ่งที่อยากรู้ด้วย
ค่ะ
อืม
ก็ถ้าอย่างผู้ชายผมยาวตอนนี้ก็มีหลายแบบนะคะก็ง่ายๆก็คือว่าอาจจะมองถึงความเป็น artist ก่อนนะคะคือเรียกว่ามีความเป็นศิลปินอันนี้คือ
ค่ะ
นะฮะ
จากทฤษฎีอีกแล้วนะคะ
มันมี artist กับอาร์ตุ๊ดนะ
<laughs> อันนี้ของ
อันนี้ผมยาวแล้วโดนตำหนิว่าจะเป็นอาร์ตุ๊ดหรือเปล่า
เอาเป็นว่าตามตอนนี้เป็นทางทฤษฎีด้วยแล้วก็จะเป็นหลักจิตวิทยานะคะแล้วก็ส่วนทางในความเป็นจริงเราก็จะมา apply ด้วยกันเนาะอย่างผู้ชายเนี่ยเขาว่าผมยาวปุ๊บส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นนี่เป็นพวกครีเอทีฟนะคะหรือสไตลิสต์ต่างๆดีไซเนอร์ต่างๆนี่ก็เป็นผมยาว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่เวลาเขาผมยาวเวลาเขาจะเข้าทางการได้เนี่ยก็สามารถที่จะ หวีเรียบแปร่ก็ได้หรือไม่ก็ใช้มัดผมเอาอย่างที่เราเห็นดาราเวลาใส่สูทไปรับรางวัลสุพรรณหงส์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ต้องดูแบบออกมาเรียบร้อยนิดนึงใช่ไหมคะ
ก็เรียบร้อยอย่างเงี้ยหรือถ้าพวกผู้ชายที่เป็นผมสั้นเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่า ง่ายๆก่อนเลยเมื่อไหร่ตัดผมสั้นเมื่อนั้นน่าจะ bright ขึ้น
ใช่ดูสะอาดสะอ้านขึ้นแบบนี้
สังเกตไหม เวลาเราผู้ชายผมยาวๆปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะฉันรู้สึกโดยเฉพาะผู้ชายที่มองว่าผมมันเลยมาที่ตรงหูอะค่ะใบหู
ค่ะ
อืม
ถ้าเขาเลยมาที่ตรงใบหูปุ๊บเขาจะรู้สึกว่าไม่ได้แล้วเขารำคาญ อันนี้อย่างหนึ่งนะคะแล้วก็จะมองถึงว่าเมื่อไหร่ผมยาวมากถ้าไม่ดูแลหน้าและผิวพรรณแล้วก็การแต่งกายจะดูหน้าจะโทรมลง
ค่ะ อืม
อันนี้นะคะดังนั้นเวลาที่ผู้ชายก็ตัดผมเนี่ยบ่อยกว่าผู้หญิงเลยเขาจะตัดทุกเดือนเดือนละครั้งนะคะอย่างที่อาจารย์ต้อมบอกตอนแรกว่าผู้หญิงผมสั้นก็ต้องมีการดูแลผมด้วยนี่ก็เรื่องจริงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะอย่างเกลเองเนี่ยก็ต้องตัดผมทุก2 เดือนคือเล็มต้องเล็มเหมือนกันทำให้มันเข้าทรงแต่ถ้าผู้ชายเนี่ยถ้าเขาก็ต้องทุกเดือนเขาต้องเรียกว่า trim อะค่ะคือเล็มผมทำให้หน้า
ค่ะ
bright เพราะหน้าเราพอผมเนี่ยเราเอาทำให้เห็นชัดขึ้นเนี่ยสั้นปุ๊บหน้าจะสว่างขึ้นทันที
หน้าก็มาทันทีเลย
ใช่ค่ะแล้วเมื่อไหร่เรามีหนวดมีเคราปุ๊บเนี่ยความเข้มข้นความสว่างของใบหน้าก็จะลดลง
จริงค่ะ
ใช่ไหมคะพอโกนหนวดปุ๊บหน้า bright หล่อขึ้นเลยนะคะนี่คือความแตกต่างระหว่างผมสั้นกับผมยาว
ใช่ ค่ะ